สวัสดีครับ มาพบกับ FORD EVEREST นะครับ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องดีเซลขับสองนะครับ ปี สองพันสิบ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถอยู่ที่ สามพัน บาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ หก ปีหรือ เจ็ดสิบสอง งวด รถสวย Body บางเดิมนะครับ ไม่ได้มีชนหนักครับ มาพร้อมล้อโตเลยครับ แนวออฟโรดโหดๆ snorkel นะครับ ภายในสวยนะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่ ภายในเป็นเบาะผ้าครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะก็สภาพสวยนะครับ ไม่มีขาด Body บางเดิมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สองพันห้าร้อย ซีซีครับ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาขับสองนะครับ ย้ำขับสองนะ ไม่ใช่โฟร์วิน รถก็สายลุยก็ไม่ควรพลาดครับ มาจัดกันได้เลยครับ สนใจดูรถได้ที่ถนนพัฒนาการตัดใหม่นะครับ เขตประเวศกรุงเทพครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ